มาสุไปเก็บใบชะพลูมาจากบ้านพี่ชายนะคะ มันกำลังงามเลยอะ่ะ ก็เลยนึกเมนู ยำข้าวทอดค่ะ ยำข้าวทอดกินกับใบชะพลูอร่อยมากๆเลย เห็นไหมคะ ใบชะพลูงามงาม ปลอดสารพิษด้วยนะคะ วัตถุดิบที่มาสุจะต้องเตรียมก็จะมีข้าวสวยนะคะ ข้าวสวย1จาน แล้วก็ไก่สับ อันนี้มาสุไปรวนเรียบร้อยแล้วนะคะ ไก่สับ ที่สำคัญอันนี้ก็จะเป็นพริกแกงนะคะ เป็นพริกแกงเผ็ด ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็พริกป่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหอมแขกกับต้นหอมนะคะ ไว้ทำยำนะ แล้วก็ไข่ไก่ ไข่ไก่อันนี้จะเอาไว้ชุบข้าวทอดของเรานะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแหนมปลา แหนมปลาอันนี้เอาไว้เขาเรียกอะไร เอาไปยำรวมกันกับข้าวทอดนะ เพิ่มรสชาติให้ข้าวทอดของเรานะคะ แล้วก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลามะนาวนะคะ น้ำปลามะนาวเนาะ แล้วก็พริกขี้หนูนะคะ เวลายำ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันนะคะ นำข้าวสวยไปคลุกกับพริกแกง พริกแกงเผ็ดนะคะ ลองสัก1ช้อนก่อนก็ได้นะ ถ้าใครชอบแบบเผ็ดนิดนึงก็เพิ่มอีกนิดนึงก็ได้นะ เพราะว่าอันนี้มาสูตรลองสักประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ กลัวมันจะเผ็ดไป เพราะว่ามินฮาร์ดกินด้วยนะ มาสูตรกลัวมินฮาร์ดจะเผ็ดค่ะ ก็ประมาณข้าว1จานกับพริกแกง1ช้อนโต๊ะนะคะ ผสมให้เข้ากัน เดี๋ยวเราจะไปปั้นเป็นก้อนกลมๆกันนะคะ นี่คือที่มาสุปั้นได้นะคะ 1 2 3 4 5 6 ลูก ลูกเล็กลูกใหญ่ไม่เท่ากันนะคะ ก็ขึ้นอยู่ แล้วแต่เพื่อนๆปั้นละกันแนะนำนะคะ เวลาปั้นพริกแกงอ่ะใส่ถุงมือ หาถุงมือใส่นะคะ อย่าปั้นแบบใช้มือเปล่านะ เพราะว่าพริกแกงมันร้อนนะคะ มันจะทำให้แสบมือได้ พอเราปั้นเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปชุบไข่นะคะ แล้วเราจะไปทอดกัน ไปดูกันค่ะ เดี๋ยวมาสูจะเอาข้าวชุบลงไปในไข่ ไข่ลูกหนึ่งก็พอดีนะคะ จะทอดให้ข้าวมันสีเข้มนิดนึงนะคะ ให้มันกรอบนะ พอเริ่มเข้มก็พอแล้วนะคะ ปิดแก๊ส ตักขึ้นแล้วเดี๋ยวเราไปรอยำกันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทอดแหนมปลาต่อกันเลยนะคะ พอเริ่มสุกแล้วก็พอนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปหั่นเตรียมรอไว้เลยค่ะ เราจะมาเริ่มยำกันนะคะ อันดับแรกมะสุจะใส่พริกขี้หนู ใส่นิดเดียวก่อนนะ กลัวเผ็ด น้ำมะนาว ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ ก็คือน้ำยำ เพื่อนๆปรุงตามรสที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะคะ ใครชอบรสชาติไหน น้ำปลา มาสูทำไปชิมไปแล้วกันนะ ใส่ผงปรุงรสนิดนึง น้ำตาลนิดนึงนะคะ เพราะว่า ตัดรสชาติ แล้วเราจะคนให้เข้ากันก่อน แล้วก็จะใส่ไก่สับลงไปนะคะ พริกป่นเพื่อความหอม
ดูสิ
เสร็จแล้วเราก็จะใส่ข้าวทอดที่เราทอดไว้แล้วนะคะ แบบนี้นะ
อร่อยมากเลยครับนะ
โอเค เราก็จะใส่แหนมปลาลงไปนะคะ เพิ่มรสชาติ ตามด้วยต้นหอมซอย คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แค่นี้เดี๋ยวเราไปแต่งหน้ายำข้าวทอดของเรากันค่ะ มาสู่ลืมใส่ขิงซอยค่ะ ใส่ขิงซอยไปนิดนึงนะ เสร็จแล้วเรามาตักใส่จานเลยนะคะ โรยถั่วทอดนะคะเพื่อนๆ ก็ พริกขี้หนูค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ยำข้าวทอดสไตล์บ้านๆแบบมะสู กินคู่กับใบชะพลูอร่อยมากเลย ลองทำกินฟินกันดูนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับยำข้าวทอดแบบบ้านๆของมะสุ ฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ